มีน้องคนหนึ่งนะครับ มางานสัมมนาเรา แล้วมาบอกผมว่า พี่ผมอยากเกษียณตอนอายุ สามสิบห้า ผมก็เลยถามไปว่า แล้วน้องอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ มาบอก ยี่สิบห้า อ๋อ อีกสิบปีจะเกษียณ อู้ เกษียณไวนะเนี่ย
ว่า
อ่า ปัญหาคือน้องมันบอกว่าจะทำยังไงให้เกษียณได้ภายในสิบปี
<laughs> อืมครับ
อ่า
จริงๆถามว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจไหมก็น่าสนใจ หลายๆคนเด็กรุ่นใหม่เริ่มคิดแบบนี้ครับ ประมาณบางคนจะเกษียณนั้นสี่ห้าปีข้างหน้าไปซ้ำไปนะ ตั้งแต่เริ่มทำงานเลยนะ
ใช่ มันรีบ
นะครับ
<chuckles>
<laughs> นี่เอาแต่แต่ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันโอเคว่าว่าจะเกษียณจริงไม่เกษียณจริงนะเรามาพูดถึงประเด็นนี้ว่าเกษียณอยู่ที่ว่าจะเกษียณเร็วหรือเกษียณรวย
อ่า เออ ต้องเลือก ชีวิตต้องเลือก
เออเออ <laughs> นี่เคสนี้คือเอ่อรู้สึกจะใช่น้องคนที่มาฟังสัมมนาน่าจะเป็นครั้งล่าสุดใช่ไหมที่เราจัด
ใช่ครับ ใช่ ๆ
ที่เราจัดเป็นประจำกันทุกเดือนนะครับงานสัมมนาบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับซึ่งจัดรอบหน้าจัดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นจัดที่ แมคโดนัลด์ กลาสเฮาส์รัชดานะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับวิธีที่จะไปทำไงครับพี่นิก
นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้แล้วกันครับ ก็ แอท Satang Plan นั่นแหละครับ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ ก็แอดมาแล้วก็สำรองที่นั่งมันได้
นะครับค่าใช้จ่ายแค่ท่านละสามร้อยบาทนะครับ
เก็บกันดุเดือดมาก
เออเก็บแพงมากเก็บโหดมากสามร้อยบาท
<chuckles>
สามชั่วโมงนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของว่าอายุยี่สิบห้าถ้าจะวางแผนให้มันสามสิบห้าเนี่ยมั่งคั่งพอที่จะเลือกเกษียณได้เนี่ยต้องทำยังไงนะครับพอเป็นไปได้ไหมแต่ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
นะครับ ก็กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจก็กดสนับสนุนช่องเราได้นะครับ ทาง TikTok ก็กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดเซฟ กดแชร์ได้เหมือนกันนะครับ กด Follow ด้วย
เอออ่ะเริ่มกันแบบนี้เราจะเริ่มต้นยังไงทางงานมันต้องเริ่มกระดุมเม็ดแรกเริ่มที่อะไรก่อนกระดุมเม็ดแรกเริ่มแบบนี้ครับว่าวันนี้ยี่สิบห้าสิบหรือนาถ้าใจแบบว่าจะวางแผนเลือกได้จะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้มั่งคั่งอ่ะข้อแรกไอ้มั่งคั่งของเราอ่ะเท่าไหร่เหรอถึงจะเรียกว่ามั่งคั่ง
อืม โอ้โฮ
แล้วมั่งคั่งพอจะอยู่ไปได้กายอยู่ไปถึงอายุเท่าไหร่คราวนี้
จริงๆอ่ะ ตายกันตั้งแต่คำว่ามั่งคั่งคือเท่าไหร่แล้ว เพราะทุกคนไม่รู้เลยว่ามั่งคั่งมันคือเท่าไหร่
เออครับคือถ้าจะมั่งคั่งแบบมีอิสรภาพทางการเงินแปลว่าทำงานก็ได้ไม่ทำก็ได้ต้องมีเงินเท่าไหร่ซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันแล้วจะเท่าไหร่ต้องไปคำนวณต่อว่าสมมุติสามสิบห้าตั้งใจว่าหยุดทำงานได้เลยนะเกษียณได้เลยสามสิบห้าคำถามประเมินตัวเองน่าจะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ยากมากไม่รู้ใครรู้ใช่ไหมแต่ที่แน่ๆบางคนจากล่าสุดที่มาฟังสัมมนาพวกเราก็บอกว่าเขากล่าวว่าหกสิบก็ตายอ่ะอยู่ยี่สิบห้าปีแต่แค่อยู่ยี่สิบห้าปีก็เยอะไหม
อืม อืม
มีเวลาหาเงินสิบปีเพื่อจะเหลือใช้ไปยี่สิบห้าปีนะ
อืม
ถูกไหมแต่นั่นไม่แปลหาสิบใช้ยี่สิบห้าเปล่ามันหาสิบใช้สามสิบห้า
ครับ <chuckles> เวลาหาเงินน้อยนะ
เออเวลาหาเงินสิบปีแต่ใช้สามสิบห้าปีเพราะไอ้สิบปีที่หาเงินใช้ด้วยพี่ถูกปะ
<chuckles>
งั้นต้องชัดเจนก่อนว่าสามสิบห้าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ไปจนกว่าเราจะตายแล้วจะกาจะตายถึงอายุเท่าไหร่เราจะวางแผนแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือวางแบบเอ๊ะหกสิบกูตายกูไม่อยู่แน่จะเอาแบบนั้นไหม
เออ เอาว้าวุ่นเลยทีนี้
เออใช่ไหม
<chuckles>
ปัจจุบันนี้คนมันดันอายุยืนขึ้นด้วยสิตายยากขึ้นใช่ปะแต่บางคนพูดแบบนี้พี่นี่บอกว่า
อ๋อ ครับ
คือเอาเป็นว่าหกสิบเนี่ยไม่อยู่แล้วหาทางฆ่าตัวตายไปเลยหรือถ้าป่วยหนักๆหน่อยจะไม่รักษาเฮ้ยไอ้ไอ้ตอนไม่ป่วยพูดได้นะเว้ย
<chuckles> เออ ก็พูดไปเรื่อยอะ <chuckles>
แล้วก็ป่วยขึ้นมาแต่ละคนนี่ดิ้นรนสารพัด
อืม
ใช่ปะ
ใช่
แพทย์แผนแผนแผนปัจจุบันไม่อยู่แผนโบราณก็ได้สายมูก็จะเอาตอนนั้นเพื่อจะรอดใช่ปะ
เออ <chuckles>
ไม่ได้เอ่อไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าในอนาคตเนี่ยถ้าจะวางแผนแบบอยู่ระยะอายุสั้นๆเนี่ยถ้าไม่ใจแข็งทำเขาเรียกว่าฆ่าตัวตายได้เองเนี่ยยากงั้นจะวางแผนถึงอายุเท่าไหร่มีเรื่องที่หนึ่งนะต้องใช้เงินเท่าไหร่พอเข้าใจว่ามีเงินเท่าไหร่เสร็จต้องไม่ลืมอีกหนึ่งเรื่องนะที่เรากำลังคิดนี่เป็นเรื่องของแค่ค่าเงินปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราคิดว่าเราจะใช้เดือนละ สามหมื่น สมมติเดือนละ สามหมื่น นะอย่าลืมสิบปีข้างหน้าไม่ใช่ สามหมื่น นะพี่
อืม มันโดนกัดกร่อนไปนะ
เออถูกปะเราต้องไปประเมินคำนวณเงินเฟ้อ สามหมื่น วันนี้ถ้าจะมีคุณภาพชีวิตเท่า สามหมื่น วันนี้อีกสิบปีข้างหน้ามันเท่าไหร่ข้าวกะเพราจานละหกสิบยังหกสิบอยู่ไหมวันนั้นตั๋วหนังยังเท่าไหร่ในวันนั้น
อืม อือฮึ
นี่ยังไม่นับถึงว่าค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นมาจากที่ไม่เคยมีในอดีตเนี่ยปัจจุบันดันมี
อืม
เช่นสิบปีที่แล้วมันมีมีค่า Netflix ไหมล่ะ
<chuckles> เดี๋ยวนี้สตรีมมิงออกมามันหลายเจ้าเลยจ่ายกันไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
ถูก เออใช่ปะ Netflix เจ้าเดียวไม่ได้เพราะมันมี Disney ดันมีหน้าดูอีกเอาไงอีก
เออ
เอช บี โอ ว่าจะ stream มาอีกไหม
อืม
Apple ที วี Apple ที วี ใช่ปะ
หลายอย่าง Amazon Prime อีก โอ้โฮ
เออใช่ไหมยังไม่นับอะไรอีกหลังจากที่พอเราสมมติพอเกษียณอายุสามารถสมมติเกษียณนะวางแผนเกษียณหรือหยุดทำงานตามเนี่ยบางคนคำนวณแค่กินแค่ใช้แค่อะไรลืมไปหนึ่งเรื่องนะคุณจะเปลี่ยนมือถืออีกกี่กี่เครื่องจากนี้ไปจนกว่าจะตาย
เอ่อ รถด้วย รถด้วยอาจารย์
รถอีกกี่คันแท็บเล็ตอีกกี่เครื่องถูกปะ
อืม บางคนหนักกว่านั้น หนักกว่านั้นอีก บ้าน
เออใช่ไหม
อืม
เอาสมมติหลังๆนั้นจะไม่เปลี่ยนบ้านแล้วก็ได้ถูกไหมต้องประเมินพวกนี้เงินจะออกมาทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้ขั้นตอนแรกขั้นต่อมาพอประเมินเสร็จย้อนกลับมาที่เราวันที่ยี่สิบห้าตอนนี้ยี่สิบห้าตอนนี้นะก็กลับมาทำแผนว่าเพื่อให้มีเงินขนาดนั้นมันต้องเริ่มเก็บออมและลงทุนใช่ไหมก็จะมาสู่กุญแจสี่ดอกสู่อิสรภาพทางการเงินดอกแรกคือหาให้มากพอก่อนต้องถามว่าอายุยี่สิบห้าที่ฝันสามสิบห้าจะเกษียณเลยเนี่ยวันนี้หามากพอที่จะใช้หรือเปล่าวันนี้หามากพอเหลือเก็บได้ไหมวันนี้เนี่ยก็ไปไปสู่กุญแจดอกแรกก่อนถ้ารายได้เป็นที่รายได้ประจำที่ทำอยู่รายได้หลักหาไม่มากพอมันก็จะเข้าสู่ยุคปัจจุบันอ่ะพี่นิกที่บอกว่าอย่างน้อยต้องมีสามอาชีพเขาบอก สองถึงสาม อาชีพอาชีพแรกอาชีพหลักบางคนมีอาชีพสองคืออาชีพเสริมอาชีพเสริมมันจะมีเอ่อไม่มีเพื่อเพิ่มรายได้ให้เพียงพอหรือบางคนรายได้หลักพอแต่อาชีพเสริมนำไปสู่อะไรครับเพื่อเหลือเงินออมปัจจุบันบางอาชีพเสริมก็มีหาได้ไม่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 ยากแล้วใช่ไหม
คืออาชีพเสริมเดี๋ยวเนี้ยมันทางรอดแล้ว ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
เออใช่พี่นี่พูดได้ดีมันเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกเพราะถ้าไม่มีบางคนไม่รอด
ใช่
และหลายคนไม่รอดด้วยใช่ไหมซึ่งก็มีเยอะแยะบางคนเนี่ยจะเป็นเออจะ TikToker YouTuber อะไรสารพัดใช่ไหมขายออนไลน์ใช่ไหมแล้วบางคนก็อยู่ทำงานแบบสายพวกเบื้องเบื้องหลังของโซเชียลอีกทีอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็ก็เป็นอาชีพเสริมได้และอาชีพที่สามคืออาชีพสำรองต่างกับอาชีพเสริมไหมคนละเรื่องเลยอาชีพเสริมเสริมเพื่อรายได้เพิ่มอาชีพสำรองมีแล้วทำไมมีเพราะว่าอาชีพหลักเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะทำไปได้นานอีกกี่ปี
อย่างผมยังมีเลย
เออมีพวกเราก็ต้องมีถูกไหม
เออ มีแล้วแบบพูดไปใครจะไปเชื่อ <chuckles> ใช่ไหม อา อย่างยกตัวอย่างของผมแล้วกัน ตกกลางคืนเนี่ยผมก็นั่งดูดวงให้เพื่อนนะ
เออ
<laughs> เออ ดูดวงดูฮวงจุ้ยด้วยนะผมอะ
เออแล้วนี่แอบถามก็ไม่ได้เลยนะ
<chuckles>
ผมผมไม่รู้เรื่องนี้แกพี่นั่นเป็นคนดูให้ผม
อืม <chuckles>
ครับงั้นอาชีพสำรองฝึกไว้เพื่ออะไรฝึกไว้เพื่อที่จะเผื่ออาชีพหลักมันไปต่อไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงจนเราตามไม่ทันหรือมันมีหลายอาชีพค่อยๆสูญสลายจากโลกนี้ไป
ใช่ครับ บางทีอาชีพไม่สูญสลาย แต่โดนคู่ค้าเล่นงานก็มีเหมือนกัน
เออใช่ครับอันนี้คือกุญแจดอกแรกหาให้มากพอก่อนงั้นอายุยี่สิบห้าทบทวนก่อนวันนี้เราหาได้มากพอที่จะเหลือเก็บออมลงทุนให้มีเงินตามเป้าหมายตอนอายุสามสิบห้าไหม
อืม
พอหาได้มากพอปั๊บถ้าหาได้มากพอแต่เราชนะแล้วไม่มันไปกุญแจดอกสองเก็บอยู่ไหมล่ะพี่ยิ่งหามากยิ่งเป็นไง
อื้อฮือ หามากใช้มาก
ยิ่งใช้มากว่า ซี เอฟ ง่ายเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันแรงจูงใจใช้เงินมันเยอะใช่ไหมของมันต้องมีเยอะถูกปะ <laughs>
โอ้ ก่อนนอนน่ะ แหมเข้า Shopee สักหน่อย
เออ
เออ
ไม่เข้ามันก็เตือนถูกปะ
<chuckles> เอฟชุดสักชุดหนึ่ง
<laughs>
สาว ๆ อะชอบ <chuckles>
เออ <laughs>
ก่อนนอนเอฟสักชุดหนึ่ง <chuckles>
เออนะปัญหาตรงนี้เก็บให้อยู่เก็บให้อยู่องค์ประกอบสองเรื่องคือวินัยกับเป้าหมายพอมีเป้าหมายชัดเจนว่ามีวินัยทางการเงินไหมซึ่งวินัยทางการเงินต้องบอกว่าก็คล้ายๆวินัยออกกำลังกายแหละคุมเองอะยากอาจจะต้องให้มีที่ปรึกษาช่วยควบคุมวินัยการเงินให้นะบางคนและส่วนใหญ่ด้วยเหมือนออกกำลังกายผมบอกด้วยตัวเองได้บ้างไหมได้บ้างเพื่อนถามเล่นอะไรบอกชาวโลกก็ทั่วเลยนะเล่นทียี่สิบห้าของจริงเล่นอยู่สิบห้านาทีไม่เคยครบยี่สิบห้าเขาหรอกใช่ไหมเล่นเองเล่นไม่ครบแต่ถ้ามีมนุษย์สามเหลี่ยมเห็นมนุษย์สามเหลี่ยมไหมพี่นิก
ครับ อืม เทรนเนอร์ครับ <chuckles>
เออเทรนเนอร์เอวเล็กๆอกใหญ่ๆเป็นยืนเป็นสามเหลี่ยมคุมอยู่ข้างหลังเออแบบนี้ออกกำลังกายได้นานขึ้นใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ไหมยืนอยู่ข้างหลังเลยบอกจานยังไหวจานยังไหวบอกมึงก็ไหวแต่กูไม่ไหว
<laughs>
นั้นวินัยทางการเงินเก็บให้อยู่ไปพอเก็บอยู่เสร็จข้อสามอุดรูรั่วให้สนิทนะครับทางการเงินโดยเฉพาะรูรั่วที่ควบคุมไม่ได้เช่นอะไรครับก็คือรูรั่วที่เราไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหตุที่จะใช้เงินไม่รู้จะใช้เหตุนี้มามาเมื่อไหร่แล้วพอมาแล้วไม่รู้ใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้วันนั้นเงินพอหรือไม่พอรูรั่วพวกนี้เช่นอะไรบ้างครับก็เช่นพวกการเจ็บไข้ได้ป่วยไหมเราไม่รู้จะป่วยเมื่อไหร่นี่ไม่รู้จะป่วยด้วยโรคอะไรนี่ไม่รู้งบมันเท่าไหร่ใช่ปะงั้นหาเครื่องมือในการอุดรูรั่วทางการเงินแผนการเงินฉุกเฉินสำรองก็ต้องมีนะต้องมีเงินฉุกเฉินไว้เช่นบางทีเนี่ยเราจะพุ่งไปที่ลงทุนอย่างเดียวไม่ได้ก็เดี๋ยวลงทุนเป็นเป็นกุญแจดอกที่สี่
คือผม
ใช่ไหม
ผมนึกถึงคุณกะทิอะ ที่เพิ่งมี drama ไปอะ
เออครับ
เออ ต้องจ่ายประกัน
อืมใช่
สำรองจ่ายประกันไป คือถ้าเกิดว่ามีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย
อืม
จะไม่ต้องไปยืมใครเลยอะ
เออใช่เรื่องเจ็บป่วยบางทีไม่ต้องง่ายๆตื่นเช้ามาแล้วรถสตาร์ทไม่ติดเงี้ยเราวางแผนไว้แล้ว
อืม
ถูกปะไม่ได้คิดว่ารถจะจะสตาร์ทไม่ติดใช่ปะเบาๆหน่อยก็แบตถูกไหมลูกสองสามพันแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดบางทีไม่ใช่แค่แบตไงอาจจะเป็นไดชาร์จอาจจะเป็นไดสตาร์ทคราวนี้หลักหมื่นเริ่มมางั้นพวกนี้ต้องมีวางแผนไว้ไม่ให้รูรั่วพวกนี้ไหลออกไปด้วยกันต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อจะนำไปสู่กุญแจดอกที่สี่คือคิดหาทางให้เงินมันเติบโตต่อยอดเงินลงทุนกันนี้ลงทุนงั้นถ้ามีสี่ดอกนี้ครบอายุยี่สิบห้าก็สามารถที่จะมั่งคั่งตอนสามารถได้ไหม
อืม ได้ ง่าย ๆ
ได้ถูกไหมเรายกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ผมแชร์หน้าจอ เราใช้เครื่องมือคำนวณง่ายๆนะการวางแผนการการเงินยังไงก็ต้องคำนวณนะครับสมมุติตั้งเป้าแบบนี้สมมุตินะว่าความคำว่ามั่งคั่งของเราสมมติมีสิบล้านถือว่ามั่งคั่งก็ใส่ตัวเลขสิบล้านนะครับ future value ว่าต้องการสิบล้านเมื่อไร period ก็อีกสิบปีข้างหน้าไงใช่ไหมนี่เพื่อจะมีสิบล้านในสิบปีข้างหน้าวิธีก็คือถ้าไม่กองไว้ก้อนเดียวลงทุนที่ไหนสักก้อนหนึ่งก็ค่อยๆเก็บถ้ากองก้อนเดียวอยู่ในรูป พี วี หรือ present value ถ้าค่อยๆเก็บเรียก payment หรือ พี เอ็ม ที ซึ่งโปรแกรมนี้จะคำนวณว่าถ้าเราออมแบบคงที่ไปเรื่อยๆทุกๆปีสมมติทุกๆปีเนี่ยออมปีเท่าไหร่จะมีสิบล้านมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ annual rate ผลตอบแทนดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมสมมติสมมติเอามาดูกันว่าสมมติออมใส่แบงค์และแบงค์ให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เราก็คำนวณเลยตัวนี้คลิกหาแล้วว่างั้นเราต้องออมปีละ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับไม่จริงอ่าครับ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับต่อปีเราจะมีสิบล้านงั้นคำถามคือออมปีละ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน นี่มันใช่เราไหมล่ะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ไปปรับอะไรครับไปปรับที่ผลตอบแทนถ้าเราหาผลตอบแทนได้สักตัดเข้าไปดีเอา หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ หกเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเหลือออมปีละ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ยังใช่เราไหมก็ไปดูเรามีความรู้ที่จะสามารถทำให้ผลตอบแทนมันโตเป็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมถ้าสิบได้มันก็จะปีละ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แล้วบางคนบอกถ้าหาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะยี่สิบ ต่อต่อปีเลยนะพี่ต่อเนื่องกันสิบปีนะเฉลี่ยเฉลี่ยนะเหลือปีปีละเท่าไหร่จะเหลือปีละ สามแสนสองหมื่น ตกเดือนละประมาณเกือบเกือบเท่าไหร่เกือบเกือบ สามหมื่น ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออบางคนบอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้เหรอมันก็มีบางคนแหละที่ทำได้ถูกไหมยิ่งจากนี้ไปในอนาคตอะสตาร์ทจากแถวแถวปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าถ้าแนวโน้มเศรษฐกิจตลาดหุ้นมันเป็นไปอย่างที่คาดการณ์นะคือมันลงมาเยอะๆแล้วสตาร์ทจากตรงนั้นสตาร์ทจากวิกฤตไปเนี่ยก็มีโอกาสทำผลตอบแทนเฉลี่ยแบบนั้นได้เหมือนกันถ้ามีความรู้ที่มากพอบางคนจะทำได้ยี่สิบกว่ายี่สิบก็ยังมีเคยทำได้นะเคยเห็นนะนะครับงั้นอยู่ที่การคำนวณอยู่ที่แผนอยู่ที่ว่าสิบปีข้างหน้าที่ว่าเนี่ยน้องยี่สิบห้าคนนี้เนี่ยต้องการเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ามั่งคั่งแล้วก็ไปคำนวณว่างั้นต้องออมต้องลงทุนกันปีละเท่าไหร่ถ้าลงทุนเป็นเส้นตรงนี่ตัวอย่างเป็นเส้นตรงนะถ้าไม่เป็นเส้นตรงก็ไปคำนวณทีว่าอาจจะแบ่งเป็น sector เป็นเป็นช่วงๆอ่ะสามช่วงอ่าสามปีแรกลงเท่านี้ขยับเป็นสามปีต่อมาเพิ่มเป็นเท่านี้สี่ปีสุดท้ายเพิ่มเป็นเท่านี้ก็แล้วแต่นะครับวางแผนได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับแต่ละคนองค์ประกอบแต่คนจะไม่เหมือนกันงั้นแต่ละคนวางแผนจะไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนจะวางแผนก็ต้องไปคำนวณว่าเงินเดือนมันเติบโตเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเราจะลงทุนเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมแล้วเรามีหนทางในการหารายได้เพิ่มจากทางอื่นไหมงั้นถ้าถามว่าคำนวณวิถีทางเท่าที่เป็นไปได้สำหรับเราแล้วมันยังไม่สามารถได้อย่างที่ต้องการอายุสามสิบห้าจะทำไงก็อย่าเป็นทุกข์มากยืดอายุออกไปหน่อยนึงตอนนี้ทั่วโลกเขายืดอายุเกษียณแล้ว แน่นอนแน่นอนครับมันมีบางคนที่เป็นไปได้นะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้จากทุกคนนะมีความเป็นไปได้ที่อยู่อะไรหนึ่งรายได้ที่หามาได้สองเป้าหมายของเงินที่จะใช้ว่าเท่าไหร่ถึงจะมั่งคั่งสำหรับเขาแล้วก็ สาม ความรู้ในการลงทุนมีมากไหม สี่ มีวิธีอุดรูรั่วทางการเงินได้ดีพอว่าวินัยในตัวเองซึ่งเป็นข้อที่ห้าและสำคัญมากมีไหมถ้าไม่มีต้องใช้ระบบหรือใครก็ตามมาช่วยควบคุมเหมือนกับเทรนเนอร์ในฟิตเนสและงานของที่ปรึกษาการเงินเนี่ยพวกเราก็คือคล้ายๆเทรนเนอร์ในฟิตเนสแต่เป็นฟิตเนสทางการเงินที่จะช่วยพวกเราทั้งวางแผนช่วยพวกเราทั้งตรวจสอบควบคุมว่าให้เป็นไปตามแผนที่พวกเราอยากจะได้ครับงั้นสำหรับเพื่อนๆแล้วครับวางแผนจะมั่นคงกันตอนอายุเท่าไหร่ดีลองแชร์มาในคอมเมนต์กันดูครับ
อาครับ
แต่เมื่อคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อาครับใครที่อยากจะหาความรู้ทางการเงินเพิ่มนะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ at satang plan นะครับมางานสัมมนาของเราได้นะครับค่าใช้จ่ายแค่คนละสามร้อยบาทเท่านั้น
ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ